คะ
เงียบๆแม่จ๋าเบาๆนะเดี๋ยวเด็กพี่ตกใจ
ต้องย่องเข้าไปนะเพคะ อย่าเสียงดังอย่าเสียง เอาออกเพคะ พระองค์เพคะทำไมพระองค์หน้าตาไป ออกเพคะ
สมน้ำหน้า
ทำไมอ่ะ
มาไหว้ตรงนี้เราไม่ชอบ
ทำไมเพคะมีแต่
เพราะมันจุดศูนย์ถ่วงของเรา
กันทั้งนั้นนะเพคะ
อ้าว
เว้ยเยอะ
อีประเสริฐมึงกลับไปซะเลยนะ
หม่อมฉันที่จิ๋มเจียมเพคะ
มาหาพี่
เพคะ
มาทำกิริยามารยาทอย่างนี้ มันไม่ถูกไม่งาม มีเรื่องอะไรรีบแจ้งรีบกลับไปซะ
หม่อมฉันไม่เรื่องอยากจะถามเด็ดพี่อะเพคะ
มีเรื่องอย่าถามเด็ดพี่ไม่ต้องมาถูกเนื้อต้องตัว
มานี่เร็ว ทำไมแม่
พี่ยัง พี่ยังไม่ได้บวช
พระองค์มาเพคะ
คือว่า
มึงจับดีๆ
เด็ดพี่
จงจงอางเผือกนะ
หน้าเนี้ยมันหน้าร้อนน่ะเด็ดพี่ปลูกต้นไม้ไว้มั่งหรือเปล่าเพคะ
ทำไม ปลูกต้นอะไรนะ
ปลูกต้นไม้ไง
ช่วงนี้พี่ต้องปลูกมะนาวเพราะมะนาวแพง
ถ้างั้นน่ะไปตัดทิ้งให้หมดเลยนะเพคะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราสองคนจะได้มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันไงเพคะ
เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
ใช่
ถ้าน้องเล่นมุกอย่างนี้
ทำไม
เอาปืนเป็นคนละกระบอกดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราจะได้กันและกัน
เลยดีกว่าไหมคะ
พระองค์เพคะ
เอ้ย
พระองค์เพคะ
อะไร
ทางซ้ายนิด
จะเล่นหัวใจตรงกันใช่ไหมล่ะ
ตัดตัดกูกูอีก
โอ๊ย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 เสด็จพี่
เป็นอะไร
โอ๊ยปวดหัวเพคะหน้ามันร้อนมันเป็นไข้
ปวดหัว ไข้อะไร
ไข้เธอไม่ดาดนะเพคะ
ไข้อะไรนะ
ไข้เธอไม่ดาด
ไข้ทำไม่ดาดคืออะไร
ไข้เธอไม่ดาดก็ขาดเธอไม่ได้ไงเพคะ
ตายแล้วอีกเปี่ยวมากเลยเพคะ
ช่วงนี้มุกเยอะนะลูก มีเรื่องอะไรรีบเจรจารีบพูดมาเลย
ผมฉันชอบ
มั่นหมายกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะแต่งสักทีอะเพคะ
ถ้าเรื่องแต่งร้อยพี่แก้แค้นก่อนแล้วเราค่อยคุยเรื่องแต่งงานกัน
จริงด้วย
คบคบกันมานานไม่ยอมไม่ใช่นามสกุล
ช่วงนี้กำลังอึ้ง
ทนไหว ขาดใจ ทำใจแล้วจะต้องขาดทุน
พ่อ
ปีนี้ก็ยังเป็นปีร้อนปีนั้นก็ฉันไม่ยอมพ่อ ขาดทุนเพราะพี่รอขาดเธอ ตอนนี้ก็แต่งไปแล้ว มันแม่ก็ทำมันมา วันไหนก็มันมี ใจที่ตอน เสียงคันหมากผ่านมา ฉันต้องเข้ามาขอ ขอพบ
ฉันไม่ชอบ
เวลาจะมาไปไหน รักไปพยายาม เนอ แต่เธอจ้อง มากมา มันเดียวก็เต้นไปแล้ว ยังมันเอวทอดเธอ มันไอ้มันปีนี้
เธอไม่ออกเลย
เดียวไม่ให้นิดเดียวนอน เสียง ผ่านมา ต้องเข้ามา ขอเธอ
โดนยิง
ขอพบเธอเวลา ไปไหน รักไป
ไม่
ไปนะ